ช่วงควรรู้คู่รถสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X Isuzu ยิ้มรับยอดจอง All New Isuzu Mu X ทะยานพุ่งเกิน เจ็ดพัน คัน สวนกระแสโควิด สิบเก้า และเศรษฐกิจชะลอตัว เพราะคุ้มค่าตรงใจผู้ใช้รถชาวไทย ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยสุดล้ำ Isuzu Matrix Safety Intelligence หลังจากที่รถยนต์นั่งอเนกประสงค์รุ่นใหม่ All New Isuzu Mu X เริ่มจำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ภายใต้นิยาม เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ มีกระแสตอบรับจากผู้ใช้รถชาวไทยอย่างท่วมท้น สวนกระแสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ในขณะที่ตลาดรถยนต์รวมที่ยังคงติดลบอยู่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยอดจำหน่ายของ สิบเอ็ด เดือนแรกของปีที่ผ่านมา รวมทั้งรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่ติดลบถึง สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันรถ All New Isuzu Mu X มียอดจองสูงเกินกว่า เจ็ดพัน คัน ลูกค้าส่วนใหญ่สนใจจองรุ่นท็อปคือรุ่น Ultimate ซึ่งมีสีที่ขายดีเป็นสียอดนิยม อย่างสีขาวมุกโดโลไมต์ สีเงินโบฮีเมียนเมทัลลิก และสีเงินไอซ์เบิร์ก โดยลูกค้าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ชื่นชอบในดีไซน์ที่หรูหรา เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และระบบความปลอดภัยสมบูรณ์แบบของรถที่จัดมาให้แบบเต็มที่ คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถประเภทเดียวกัน ด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้ทำให้ลูกค้าไม่ลังเลใจที่จะตัดสินใจเป็นเจ้าของ All New Isuzu Mu X ใหม่ อีซูซุขอถือโอกาสนี้ขอบคุณลูกค้าผู้ใช้รถชาวไทยทุกท่านที่ไว้วางใจเลือกใช้ All New Isuzu Mu X โดยจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าทุกท่านอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นและสีที่ลูกค้าต้องการ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและระยะเวลาการส่งมอบรถได้ที่โชว์รูม อีซูซุทั่วประเทศ